การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ เขียนเรียงความข้าวไทยเด็กไทย เรียงความชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2554 ค่ะ โดยปีนี้นักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติ อุทิศพิทยาคาร จังหวัดอุทัยธานี และโรงเรียนราชินีกรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ
สุเมธตันติเวชกุล ประธานมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มอบรางวัลให้แก่เด็กหญิงพรสิริสำราญ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติอุทิศพิทยาคารจังหวัดอุทัยธานี และนางสาวศิศิลาเริ่มตระกูล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนราชินีกรุงเทพมหานคร ที่ชนะเลิศการแข่งขันเขียนเรียงความในโครงการข้าวไทย เด็กไทย เรียงความชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2554 ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 2 ณ อาคารศศปฐศาลาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดร.สุเมธตันติเวชกุล ประธานมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้แนะแนวทางการพัฒนายกระดับข้าวไทย โดยฝากให้ภาครัฐดำเนินการแบบบูรณาการ ตั้งแต่พัฒนาพันธุ์ข้าว การกำหนดราคาข้าว และการแปรรูปข้าวเพื่อเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้น
ตั้งแต่พันธุ์ข้าวมาจนตั้งราคาคือตลาด นั่นเองเนี่ยผมคิดว่าต้องบริหารจัดการอย่างดี และต้องตั้งอยู่บนฐานความยุติธรรม
ด้านนายสุเมธเหล่าโมราพร ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจการค้าระหว่างประเทศเครือเจริญโภคภัณฑ์กล่าวว่า โครงการดังกล่าวมีเป้าหมายให้เยาวชนตระหนักถึงความสำคัญของข้าวไทย และการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง
ทุกคนจะไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง คือภาษาไทยแล้วก็ข้าวไทยที่เป็นจิตวิญญาณของประเทศ อันนี้ก็เป็นปณิธานที่เราตั้งใจไว้ ก็จะทำอย่างต่อเนื่องไปทุกๆ2 ปี
นักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขัน ฝากให้คนไทยเห็นคุณค่าของข้าวไทย และสำนึกบุญคุณชาวนา
อยากให้เห็นคุณค่าของชาวนาและก็เมล็ดข้าวค่ะ เพราะว่าชาวนาทำนาก็ลำบากข้าวที่ออกมาก็มีคุณค่าค่ะ
ข้าวไทยที่ปลูกโดยฝีมือคนไทยเนี่ยก็เราควรภาคภูมิใจนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีข้าวเป็นของตัวเองค่ะโดยที่ไม่ต้องไปซื้อจากชาติอื่นค่ะ
สำหรับโครงการดังกล่าว มูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัท CP Intertrade จำกัด ร่วมกันเปิดเวทีให้นักเรียนชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ส่งเรียงความเข้าประกวดในหัวข้อตามที่กำหนด โดยผู้ชนะเลิศจะได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อรับถ้วยรางวัลจากพระหัตถ์
หมดเวลาข่าวสั้น TNN แล้วนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันปารดาธนาศรีชัยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มอบเพปทีนมอบความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันทุกวัน